คิมจองอึนไม่ปลื้มออคุส หลังสหรัฐเตรียมแผนสร้างเรือดำน้ำให้ออสเตรเลีย สำนักข่าว ซี ซี ที วี รายงานอ้างกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ออกแถลงการณ์ประณามการตัดสินใจของสหรัฐในการช่วยสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ให้กับออสเตรเลีย โดยเกาหลีเหนือจะใช้มาตรการตอบโต้ที่จำเป็น หากส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ นอกจากนี้แล้วแถลงการณ์ของรัฐบาลเปียงยางยังพาดพิงถึงท่าทีของรัฐบาลปักกิ่งที่ออกมาวิจารณ์เรื่องกลุ่มออคุสอย่างหนักเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่น่าแปลกใจ เนื่องจากการกระทำของสหรัฐปราศจากความรับผิดชอบและเป็นพฤติกรรมที่บ่อนทำลายสันติภาพ พร้อมทิ้งท้ายว่ารัฐบาลเปียงยางจะไม่ลังเลที่จะตอบโต้ หากการเคลื่อนไหวของกลุ่มออกุสส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงของเกาหลีเหนือแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่สหรัฐประกาศจับมืออังกฤษและออสเตรเลียในนามของกลุ่มออคุสเพื่อดำเนินแผนการสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ให้กับออสเตรเลีย จนทำให้เกิดความไม่พอใจระหว่างรัฐบาลฝรั่งเศสและออสเตรเลีย ล่าสุดรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศสประกาศยกเลิกการประชุม ร่วมกับกระทรวงกลาโหมของอังกฤษ หลังฝรั่งเศสมีการเรียกทูตประจำสหรัฐและออสเตรเลียกลับประเทศ